ยกเลิกแล้วนะครับ วันที่ 2 ที่ว่าคอนเสิร์ตร้านล้านสตังค์นะครับ ที่ปลวกแดงระยองนะครับ เลื่อนออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากปรับปรุงร้านยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับผม แต่พวกเรามาครั้งนี้ก็มาระยองปลวกแดงแล้วก็ถือว่ามาเที่ยวแล้วก็มาถ่าย MV นะครับ
ครับ
ส่วนแฟนคลับของน้องออโต้ปอบดำของประธานฮ่างที่จะไปรอวันที่ 2 นะครับ เลื่อนออกไปก่อนนะครับ ใครที่ลางานไว้ก็ไปทำงานเหมือนเดิมอย่าลางานนะพี่น้องเนอะไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเราทางท่านนายกนูนะครับ นายกนูจากบุรีรัมย์ เพิ่นยานประธานฮ่างบุมีค่ารถกลับ
แม่น
โอน
จัดให้เลย
โอนค่าน้ำมันมาแล้วนะครับ มีน้ำมันรถกลับ
เยอะด้วยนะ
นะครับ แต่เราไม่มาเสียเที่ยวนะครับ มาถึงระยองทั้งทีเราต้องได้งานนะครับผม ไป
ไป
ได้เวลาแล้ว
ถอนหญ้า
แม่นได้ปอบดำครับ โอ้ยขอถ่ายรูปนะครับ FC มาโดนละ
ตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้นะครับ ครับผมครับ